สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยกันถึงผลงานนะครับของกิตติคนคำนวณ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเข้าไม่เข้าเราก็จะสรุปนะครับผมเนาะ ก็ว่ากันไปตามผลงานนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอ เอ่อแจ้งผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับเอาแค่รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัว หน้าสามตัวแล้วก็ หลังสามตัวนะครับเนาะ มาดูกันว่า เอ่อมีอะไรบ้างนะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมทุกท่าน รู้แล้วแหละผลหวยคืออะไรนะครับนะแต่ก็รายงานกันตามเพื่อประกอบกับการสรุปผลงานแล้วกันนะครับ เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง นี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับผมนะ เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง ก็ <laughs> ขอขอพูดตรงนี้นิดนึง หกหกหนึ่ง งวดนี้นะครับอย่างที่ผมไลฟ์สดคุยกันวันหวยออกอะเนาะ ก่อนหวยออกแล้วเนาะผมพูดอย่างมั่นใจแล้วว่า งวดนี้จะไม่มี เลขเบิ้ลเลขตองเลขหามเนาะ โอ้โห ทำไมกล้าพูด <laughs> ผมมั่นใจจริงๆนะเอาตรงๆนะครับผมมั่นใจมากเลย เพราะงวดที่แล้วมันก็หามแล้วไงสี่ศูนย์สี่ นะครับ งวดที่แล้วมันก็หามไปแล้วผมไม่คิดว่ามันจะมาเบิ้ล หลักสิบกับหลักร้อย ตามมาอีกในงวดถัดมาอีกโอ้โห อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมประกาศเลยกลางไลฟ์สดเนาะ หนึ่งดับทั้งบนทั้งล่างนะครับดับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มาหน่วย มาหน่วยบนเลยนะครับนะ มาหน่วยบนเลย ดีมันไม่ออกตองหก <laughs> ดีนะที่มันไม่ออกตองหก นะ ออกตองหกนี่ฮาเลยนะครับ นะ แต่ผมก็ออกตัวตัวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มาคุยกันหลังหวยออกแล้วกันนะได้คุยจริงๆนะครับ มาเลขหน้าสามตัวนะครับสามหกแปด โอ้อันนี้เข้าเลขคาดการณ์ผมอยู่นะสามหกแปด สามหกแปดอยู่ในเลขคาดการณ์หกตัวนะครับเจ็ดสี่หนึ่ง อันนี้เลขดับทั้งหมดเลยนะครับนะ เลขดับทั้งหมดเลยเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์นะเนาะ สองห้าห้าโอ้โหนี่เลขอันอยู่นี่ครับ สองห้าห้าอยู่นี่เนาะ มาออกเลขท้ายสามตัวนะครับ สองศูนย์แปดนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ ก็มีเลขศูนย์แทรกเข้ามานะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวนะครับ เนาะอีกรางวัลหนึ่งที่เราจับตามองคือสองตัวล่างเนาะ สี่หกนะครับ ถ้าผมเอาตามใจผมชอบเนาะ อย่างที่ผมบอกไว้เนาะผมชอบยังชอบเลขสี่อยู่นะครับแต่ว่า ผมต้องว่าไปตามสูตรนะครับนะ โอเคมามาดูผลงานนะครับ ก็จะไล่เรียงกัน ไล่เรียงกัน หาหน้างานก่อน มาดูที่เลขอั้นก่อนนะครับ มาดูที่เลขอั้นก่อน เนาะ นี่ไงสองห้าห้าเนาะ โอ้โห ออกเลขหน้าสามตัวครับ นะออกเลขหน้าสามตัว ในบางพื้นที่ก็มีให้จัดอยู่เนาะ นะครับหกสี่สี่หกมาจริงครับ งวดนี้โอ้ผม มั่นใจมากเลยนะเลขอั้นจะไม่มา วินจนได้ครับเนาะวินจนได้เลย ไหนไล่ดูสิ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งไม่มา อันนี้ก็พูดถูกเพราะว่าผมมั่นใจเหลือเกินว่าเลขหนึ่งจะไม่มาในงวดนี้ นี่ไงอีกชุดหนึ่งครับ หกกับเก้ามันตัวกลับกันนะเนาะ <laughs> มันตัวเลขตัวเดียวกันนะเนาะ นี่เก้าเก้าหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะคนที่จัดเลขอั้นเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ผมวงผิดนะเนี่ยนี่สองสองห้าห้าเนาะ สองห้าห้าโอ้โหออก ออกสามตัวท้ายเนาะครับออกสามตัวท้าย มา มาดูเลขคาดการณ์ผมหกตัวนะครับ มาเด่นแค่ตัวเดียวนะครับ มาเด่นแค่ตัวเดียว เนาะ คือหก หกตัวเดียวล้วนๆเลย เลขวิ่งบนนะครับเลขวิ่งบนผมวางแปดเนาะ ผมวางแปดกับสองนะครับ นะ คนที่จะเห็นเลขตัวรองกับตัวเด่นคู่กันก็จะมีสมาชิกที่สมัครรับข้อมูลเข้ามารับข้อมูลเข้ามานะครับเนาะ ผมวางแปดกับสอง ดับหมดเลยนะครับดับหมดเลย ดับ ดับ ห้าก็ดับนะจ๊ะ โอ้โห อันนี้ แล้ว เลข สองตัวล่างนะครับผมวาง สามกับเก้า ตัวหกเป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับ อุ้ย ต้องขออภัยด้วย ผมวางสามกับเก้าซึ่ง ถ้าผมวางหกกับสามนี่ก็คงจะ หกต้องจะเป็นตัวรองแหละนะครับถ้าผมวางหกกับสาม หกเป็นตัวรองสามมันเด่นนะครับเนาะ คืองวดนี้ มีเลขเด่นแค่ตัวเดียว นะครับ ถ้าพูดถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เนาะ ก็จะมีเลขเก้าเนาะ เลขสอง เลขหกสองหลักเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสองตัวเป็นเลขดับนะเจ็ดกับหนึ่งนะครับ เจ็ดกับหนึ่งโอ้โห นะ ไปดูข้อมูลต่อไปนะครับไปดูข้อมูลต่อไปกันแล้วกัน อันนี้ก็เลขชุดเดียวกันนะครับมาที่ตารางเลขกำลังวันนะครับ ตารางเลขกำลังวัน นะครับโอ้โหเข้าหกหนึ่งนี่นา แตกสามตัวอยู่นะ แต่มันเป็นเลขเบิ้ลหน้านะเนาะเบิ้ลสองตัวหน้านะครับเนาะหกหกหนึ่ง ผมใช้ตารางนี้นะ มาจริงๆด้วยครับมาสามตัวบนด้วยเนาะแต่ผมไม่วินเลขหามเนาะ อย่างที่ผมคุยไว้ในไลฟ์สดเมื่อเช้านะครับนะ เมื่องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนาะ มันไม่เข้านะครับตารางเลขกำลังวัน ไม่เข้าเลยนะ มางวดนี้มันต้องเข้านะครับ มันก็เข้าจริงๆเนาะ เข้าหกกับหนึ่งนะครับ เนี่ยหกสี่ก็มาอยู่นะมาตารางรวมนะครับเนี่ยสี่หกเนาะ เนี่ย ตารางข้างแรมก็มาอยู่แต่นี้ตัดไปได้เลยเพราะว่า วันนี้มันข้างขึ้นนะครับเนาะ ไป ข้ามกันไป ไปอีกผลงาน มาดูเลขดับนะครับ นี่นี่ไงในไลฟ์สด หนึ่ง กับสี่ดับบนล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มาดูกันหลังหวยออกแล้วกันว่าจะ เป็นยังไงนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นนะ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับดับจริงๆคือเจ็ดกับศูนย์นะครับ สี่ เด่นล่างหนึ่งเด่นบนนะครับ เนาะ เอาไม่อยู่ครับงวดนี้ อันนี้ก็ชุดเต็มนะครับข้ามไปแล้วกัน โอ้โหอันนี้ ถ้าผมเชื่อตามสูตรหวยวันจันทร์อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเอาสูตรอื่นมารวมเนี่ย รับรองว่าได้ฮาได้เฮกันแน่นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เนาะ สูตรหวยวันจันทร์นะครับหลักสิบบนนะครับเลขหน่วย ไม่ใช่เลขคู่นะครับ เลขคู่มาจริงๆนะ เลขคู่มาจริงๆแล้ว ถ้าหลักสิบเป็นเลขคู่นะครับส่วนใหญ่หลักหน่วยจะเป็นเลขคี่ แล้วมันก็มาหกหนึ่งจริงๆนะ แล้วมันก็มาหกหนึ่งจริงๆนะครับ หก หกหนึ่ง เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง จดไว้นะครับจดไว้นะ จดไว้เลยนะครับต่อไปแล้วผม ผมจะทำ ช่องแบบใหม่แล้วนะครับนะ ก็คนที่จะเห็นสูตรหวยต่อไปก็จะ เฉพาะที่สมาชิกสมัคร นะครับผ่าน YouTube นะครับเพราะ YouTube เขามีคอนเทนต์มาให้ผมเล่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะ วางระบบใหม่อยู่นะครับคนที่จะเห็นคลิปพิเศษก็คือสมาชิกที่สมัคร เสียรายเดือนนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนเนาะนะครับ ทาง YouTube เขามีคอนเทนต์มาใหม่เนาะ สูตรนี้นะครับสูตรวันจันทร์เนาะเลขคู่หลักสิบบน นะครับแล้ว วงเล็บไว้ด้วยนะว่าส่วนใหญ่ หลักหน่วยจะเป็นเลขคี่นะครับ สองตัวบนเนาะ แต่แต่นะจ๊ะ <laughs> วันวันที่ผมวินเลขเลขคู่สี่ตัวที่เหลือนะสอง สี่ หก แปดเนาะ ผมดูประกอบกับ เลขไม่ควรเล่นเลยเนาะ เลขไม่ควรเล่นหลักสิบบนมันก็จะมีสาม สี่ ห้า หก ผมก็แนะนำให้ตัดเลขสี่กับเลขหกยิ่งทำให้ผมมั่นใจว่าเลขสี่ จะไม่เด่นบนด้วยนะครับเนาะ ผมมั่นใจสูตรนี้มากเลยนะ เด่นสี่ก็ไม่เด่นบนจริงๆนะครับ แล้วเลขหกล่ะ จริงๆแล้วผมจะเอาเลขหกกับเลขแปดคู่กันนะแต่ว่า มันจะเป็นตัวรองนะครับ แต่ทีนี้พอสูตรนี้มันมานะผมก็เลยโยงโยงกันนะครับ ก็เลยดึงเลขแปดมาเป็นเลขเด่นบนซะนะครับ ก็ นะครับผม แต่อันนี้เด็ดจริงนะครับอันนี้เด็ดจริง คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะได้ใช้ในปีหน้า เดี๋ยวจะได้ใช้ในงวดที่จะออกวันจันทร์ในงวดถัดไปนะครับ มาที่เลขไม่ควรเล่นนะครับ หน่วยล่างนะครับ ผลหวยก็คือหกเนาะสี่ หกเนาะ อันนี้ทายถูกหมดเลยนะครับสี่ หก สิบเป็นเลขสี่เนาะหลักสิบคือเลขสี่ก็ทายถูกหมดนะครับ เนาะ มาที่หน่วยบนนี่นะ อันนี้ทายผิดนะครับ อันนี้ก็ทายถูกทายถูกทายถูกอันนี้ทายผิดนะครับนะ หกนะครับ หลักร้อยนะครับหกนะครับ ถูกถูกนะ หลักพันนี่เลขสองนะครับ หลักหมื่นเลขเจ็ดนะครับทายถูก หลักแสนเลขเก้านะครับนะ โอ้โหมัน มาทายผิดจุดสำคัญนะครับนะ หลักหมื่นหลักพัน หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักร้อยทายถูกหมดเลย ทายผิดนะครับคำนวณผิดแค่ โหไม่ มันใช้คำว่าแค่ไม่ได้เนาะหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะ โอ้โห ไปไปดูข้อมูลอื่น อันนี้หวยเอ่อเลขออกบ่อยวัน วันจันทร์เนาะ หกหนึ่งมีไหม ไม่มีเนาะแต่ก็เป็นเลขคู่หมดนะครับหลักสิบบนนี่เป็นเลขคู่ส่วนใหญ่ งวดนี้ก็เป็นหกหนึ่งด้วยเนาะ อือหือ มาดูข้างล่างนะครับ ตึ๊ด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  ข้างล่างออกสี่หกเนาะไม่มีครับงวดนี้เลขออกบ่อยไม่มาครับงวดนี้ นะ สรุปนะครับงวดนี้ เนาะ ตัว สูตรสรุปของผมนะไม่เข้านะครับเด่นแค่เลขหกตัวเดียวแต่ผมเอาเป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับ ส่วนสูตรที่มัน น่าจะนำมาทำเป็นสูตรเลขเด่นก็คือสูตรหวยวันจันทร์เนาะ ผมก็ดันเอาเป็นสูตรรองไปซะงั้นเนาะ ไม่งั้นก็คงจะได้เฮได้ฮากัน ส่วนใครที่ดูคลิปนี้นะครับ คลิป จุดสังเกตหวยวันจันทร์อะเนาะ แล้วยึดตามนี้นะครับ เลขคู่เนาะเลขคู่หลักสิบบนเนาะ แล้วนำไปใช้งาน ก็ก็คงจะเข้าอยู่นะนะครับ ก็สรุปตามนี้นะครับหวยไม่เข้านะครับผม ก็คือถ้าท่านใดนะครับ มันก็ว่ากันไม่ได้เนาะอย่างงวดที่แล้วเนี่ย หลายๆท่านก็โชคไม่ดีจริงๆนะงวดที่แล้ว ผมให้ไปตรงๆก็ไม่เข้า <laughs> งวดนี้ เอ่อก็กะว่าจะตามผม คิดว่าจะตามผมนะเต็มๆงวดนี้เลขผมไม่เข้าเลยนะครับ นะ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับอย่างที่หลายๆท่านทักผมมานะต่อให้มีเลขที่มันแม่นๆอยู่ในมือเนาะ มันไม่ชอบขึ้นมาก็ไปเล่นตัวรองอยู่ดีนะครับ งวดที่แล้วให้สี่สิบไปนะหลายท่านเลยนะทักผมมาผมให้สี่สิบไม่ชอบเลขศูนย์นะครับไปเล่นตัวอื่นนะ พองวดนี้ กะจะตามผมให้เต็ม เต็มไม้เต็มมือซะหน่อย เลขผมดันไม่เข้าซะงั้นนะครับ ก็มีท่านหนึ่งอยู่นะครับจากกรุงเทพ งวดนี้งดเล่นว่างั้น <laughs> เออก็โชคดีไปนะครับ วิธีการ ซื้อหวยนะครับวิธีการตามอาจารย์ใบ้หวยนะครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ตามแค่ผมคนเดียวนะ ลักษณะการตามนะครับวิธีคิดของผมนะคือถ้าตามใครแล้วนะครับ แล้วเขาเคยพาถูกหวยเนาะ ก็ตามไปเรื่อยๆครับ ถูกบ้างหลุดบ้างก็ตามไปเรื่อยๆแต่ถ้า เขาพาคุณหลุดสักสามงวดสี่งวดติดต่อกันเนี่ยอย่างผมเนี่ย เคยนะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึง ห้าหรือหกงวดเนี่ยไม่เข้าเลยก็มีนะครับผมยินดีเลยนะครับยอมรับเลยนะว่าห้าหกงวด ไม่เข้านะยินดีมากเลยที่ที่สมาชิกจะไม่ตามนะครับไม่ว่านะครับเพราะมันเป็นสิทธิ์ของท่านเนาะแต่ถ้า เอ่อ แต่ถ้า เอ่อเคยตามผมบ้างแล้วไม่ใช่ตามแค่ผมคนเดียวนะตามอาจารย์ท่านอื่นด้วยสูตรอื่นด้วยแล้วมันเข้าบ้างหลุดบ้างก็ ให้ตามไปด้วยนะครับให้ตามสูตรนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพาหลุดสักสามงวดสี่งวดติดต่อกันเอาไม่ต้องถึงสี่งวดหรอกเอาแค่สองถึงสามงวดนี้ก็ ก็เลิกตามเลยนะครับ ผมด้วยเช่นกันนะครับนะ <laughs> ไม่ว่ากัน นะครับแต่ สิ่งที่อยากให้ตามคือคลิปสูตรหวยนะครับคลิปสูตรหวย นะถ้าท่านใดสนใจ สูตรหวยก็กด Subscribe กดติดตามไว้เลยนะครับผมมีการวิเคราะห์ตัวเลขจาก ตัวเลขย้อนหลังผลรางวัลย้อนหลังให้ท่านได้ชม ในทุกๆงวดนะครับ ปกติแล้วผมจะลงทุกวันนั่นแหละแต่ว่าช่วงหลังๆผมสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมจนถึงจบคลิป นะครับ ก็ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดในการบรรยายหรือในการพูดการคุยใน ในคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆนะครับผมต้องขอโทษขออภัย ไว้ณตรงนี้ด้วยสามารถคอมเมนต์ ติชมไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะ ก็ ผมก็อยากจะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะก็อยากให้ อยากจะมี คอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเข้ามาในช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะจัดรายการคุยเรื่องหวย หวยไทยวาไรตี้ <laughs> นะจะหาข้อมูลหวยมาคุยนะครับจากที่อื่นบ้างนะครับเพราะการคุยเฉพาะตัวเลขที่ตัวเอง เอ่อ คำนวณมามันมันอาจจะเป็นการ โลกแคบเกินไปนะครับกบในกะลาเกินไปเดี๋ยวจะหาข้อมูลจากข่าวสารอื่นๆนะครับมาพูดมาคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหวยไทยมาพูดมาคุยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ